สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทนายตั้ม เผยคำพูดพี่ชายแตงโมนิดา หลังแม่ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตลูกสาว จากกรณีที่นางนิดา หรือแม่ของแตงโมนิดา ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัย โดยในบางช่วงบางตอน ทางคุณแม่ของแตงโมได้บอกว่าให้อภัยกับไฮโซปอ หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือและเป็นผู้ขับเรือ ที่แตงโมเสียชีวิต รวมถึงการจะจ่ายค่าเยียวยาที่มีการคำนวณคร่าวๆว่าประมาณ สามสิบ ล้านบาท ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตเป็นอย่างมากสำหรับเรื่องนี้ โดยล่าสุดทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิ ทีมงานทนายประชาชนได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ถึงแม้แม่ของน้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาว แต่วันนี้พี่ดายศซึ่งเป็นพี่ชายของแตงโม และเป็นผู้เสียหายท่านหนึ่งทนไม่ไหว ขอร่วมตามหาความจริงกับผม เพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาว พรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา ผมกับพี่ดายศ จะเข้าไปพบตำรวจ เพื่อสอบถามความคืบหน้าของคดี และขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่ พี่ดายศบอกกับผมว่า ผมไม่สนใจเรื่องเงิน ผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย เราจะสู้ไปด้วยกัน และ เอฟ ซี ของน้องแตงโม พร้อมจะสู้ไปกับเราไหมครับ แฮชแท็ก หยุดโฟกัส เรื่องแม่รับสตังค์และกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโม ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ